สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันนะครับก็คลิปนี้เป็นเรื่องของเกี่ยวกับเนย์มาร์นะฮะซึ่งล่าสุดทางอัลฮิลาลเนี่ยนะครับทีมดังจากซาอุก็ได้มีการเปิดตัวเนย์มาร์อย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับสำหรับการเซ็นสัญญาซูเปอร์สตาร์รายนี้ในระยะเวลา สอง ปีนะครับแล้วก็มีการเซ็นมาพร้อมกับค่าเหนื่อยแพ็กเกจที่รวมกันแล้วเนี่ยประมาณราวๆสองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านยูโรได้นะครับแล้วก็ค่าเหนื่อยอาจจะขยับสูงขึ้นไปเป็นสามร้อยหกสิบห้า ล้านยูโรจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับขึ้นอยู่กับ add-on แล้วก็ข้อตกลงทางการค้าที่มีการตกลงกันเอาไว้นะฮะก็ถือว่าค่าเหนื่อยโหดมากๆภาพรวมประมาณนี้ครับก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านยูโรอาจจะเพิ่มขึ้นไปเป็น สามร้อยหกสิบห้า ล้านยูโรตามเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้นะครับสัญญาที่ตกลงกันร่วมกันเนี่ยนะครับก็คือถือว่า perfect มากที่ทางนักเตะต้องการก็ confirm ตามนี้นะครับเรื่องของดีลเนย์มาร์นะฮะส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะครับในเรื่องของทางสโมสรไบรตันซึ่งเป็นข้อมูลที่ถือว่าเป็นการขายแล้วก็ได้กำไรทางไบรตันเป็นอย่างมากนะครับมีการเปิดเผยข้อมูลกันออกมานะครับว่าไบรตันเนี่ยทำรายได้จากการปล่อยนักเตะให้กับทางเชลซีในรอบ สิบแปด เดือนเป็นเงินมากกว่า สองร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์รวมไปถึงมีการปล่อยผู้จัดการทีมอย่างพอตเตอร์ไปด้วยนะครับโดยมีการแยกย่อยอย่างไรกันบ้างตามข้อมูลจาก Daily Mail ที่มีการระบุกันออกมานะครับค่อนข้างน่าสนใจมากเชลซีเนี่ยก็เพิ่งมีการเซ็นมอยเซสคาเซโดในราคา หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์นะครับก็นับไปละ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ถือว่าเป็นราคาที่มหาศาลนะครับแล้วก็ในช่วงซัมเมอร์นี้เชลซีก็มีการเซ็นโรเบิร์ตซานเชสผู้รักษาประตูชาวสเปนอีกรายนะครับจากไบรตันมาเชลซีด้วยราคาค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์บวกกับโบนัสอีก ห้า ล้านปอนด์ด้วยกันแล้วก็ซัมเมอร์ที่ผ่านมาเชลซีก็มีการดึงมาร์คคูคูเรยาแบ็กซ้ายชาวสเปนมาจากไบรตันในราคา ห้าสิบห้า ล้านปอนด์บวกกับโบนัสอีก เจ็ด ล้านปอนด์ด้วยกันนอกเหนือจากนั้นครับไบรตันก็ยังได้รับค่าชดเชยอีกประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์จากการที่เชลซีเนี่ยมาดึงตัวแกรมพอตเตอร์มาเป็นผู้จัดการทีมนะฮะในช่วงซีซั่นก่อนนะครับซึ่งทำให้ช่วงเวลาเพียงแค่ไม่กี่เดือนเนี่ยนะครับถือว่าไม่นานแล้วกันทางเชลซีเนี่ยจ่ายให้กับทางไบรตันรวมๆกันแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์สำหรับการปล่อยนักเตะแล้วก็ผู้จัดการทีมไปอยู่กับทางเชลซีนั่นเองนะครับถือว่าไบรตันได้รับเงินก้อนโตจากทางเชลซีเยอะมากๆนะครับในการเอาไปพัฒนาทีมหรือว่าไปสานต่อความสำเร็จต่อไปนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ